สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับ โอ้ย ออกงานพี่น้องเอ้ย ดอกลำโพงขาดนะครับ สิได้เปลี่ยนใหม่แล้วครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่บุญกุ้มข้าวนะครับ ดอกเบสขาดไปดอกหนึ่งพี่น้องเนี่ย มีเบสอยู่สี่ตู้นะครับ ขาดออกแล้วดอกหนึ่ง เพิ่นสิไปเปลี่ยนใหม่เบิดเลยเด้นี่ ดอกขาดแล้วพี่น้อง ดอกขาดแล้ว นี่ เฮ็ดบุญนำเพิ่นเมื่อคืนนี่นะครับ พากันจัดเวทีน้อยครับ เครื่องเสียงสุดเล็กของเล็กซาวด์เพิ่น โอ้ ไปเลยเนาะ เปลี่ยนใหม่เลยเนาะ บัดนี้เนาะ
แม่นๆ
บ่แพงปานใดดอก บ่แพงปานใดดอก อดเอา เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ คักแล้วบาดนี้ เอา เฮาก็ของใช้สอยเนาะ เฮาก็ต้องได้เปลี่ยนนั่นละ
แม่นๆ
เออ มีการลงทุนนำบ่นี่ หยังนี่มันคือขาดจังซี่
มวยมันอันนี้ แต่บางทีมันอ้อมเบิดเลย
โอ้ สิได้สีกออกเบิดบ่นี่
โอ้ย มันสิได้เวียนเบิดฮอดผ้า
โอ้ มันขาดเนาะ นี่พี่น้องครับ
ก้อยก็ใหม่เอ้ยลูกพี่
โอ้
คิวเบิดทีบเลย
บ่
แม่น
เอา เฮ็ดใหม่เฮา เพราะว่าเฮาได้ใช้งานประจำอยู่
แม่นๆ
นะครับ มีชุดเครื่องเสียงน้อยๆ นี่แหละครับ อยู่บ้านพอได้เฮ็ดรถแห่น้อย พอได้เฮ็ดเวทีน้อยๆ นะครับ คือจั่งงานเมื่อคืนนี้นะครับ พี่น้อง กะคันผู้ใดเบิ่งไลฟ์สด แต่ว่าเมื่อคืนขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ไลฟ์สดบ่สมบูรณ์ปานใด เนื่องจากว่าเน็ตมันตัดนะครับ อยู่กลางบ้านเน็ตมันตัดนะครับ ก็เลยบ่อันนี้ปานใดนะครับ เอา วันที่ 10 กุมภานะพี่น้องเด้อ 10 กุมภานะครับ วันเกิดจารย์หลอยนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจจารย์หลอยนำแน่นะครับ 10 กุมภานะครับ รถแห่ปะทะลำซิ่งนะครับ EP พิเศษ EP 3 นะครับ กะจังใดกะฝากกำลังแรงใจพี่น้องนี่ละนะครับ พอได้เบิ่งได้แยงกันนะครับ สำหรับเพจใหม่กะเพจหลอยมิวสิกวาไรตี้นะครับ พี่น้องสิไลฟ์สดทั้งเพจใหม่ว่าเพจเก่ากู้คืนบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพี่น้องฮู้นั่นละ ลางคนก็หาบ่เห็น ทักมาหาอาจารย์หลอยส่วนตัวก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับ ทักมาเฟซก็ได้ครับ เฟซหลอยวันแมนโชว์นะครับ เฟซใหม่นะครับพี่น้องเด้อ หลอยวันแมนโชว์นะครับ ตอนนี้คนติดตามก็บ่ทันหลายปานใด เทิงเพจนำนะครับ สิไลฟ์สดนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งตู้ลำโพงเพิ่นขาดซะเด้ เพิ่นก็เลยว่าอยากได้เงินไปซ่อม ก็เลยเอาเงินมาให้เพิ่นนะครับ ไปซ่อมพอได้ใช้นำกันนะครับ แต่ว่าตู้สิตีให้เมื่อใดตู้นั่น
ตู้
สี่ดอกนี่ไม่อัดออกมาแล้วนี่
เดี๋ยวพาเด็กน้อยตี
โอเค โอเค บ้านเล็กซาวด์เพิ่นพุ้นน่ะ รถเพิ่นบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เฮ็ดรถแห่นี่ โอ้ คักขนาด แห่งานบุญงานบวชเล็กๆน้อยๆนำหมู่บ้านนี่ สุดยอดเลยนะครับนี่ โอ้ ขยะคือบ่ลงนะนี่ <laughs> ทีมงานคอนวอยข่อยกำลังกินส้มบักขามกันอยู่นะครับ มื้อนี้ก็พักผ่อนหลังจากที่เมื่อคืนเฮาได้จวดจาดกันนะครับ ทีมงานคอนวอยข่อย เถิงเถือดขนาดพี่น้องเอ้ย เปิดแฮงหลายจนลำโพงขาด เปิดแฮงหลายจนดอกขาดพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่
เอา
แค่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 เลยบาด ว่าแต่มาลือเห็นเมื่อเช้าเนี่ยนะครับพี่น้องเอ้า เฮาได้ใส่อยู่เนาะเฮาก็ต้องได้ซ่อมได้แปลงไปเรื่อยนั่นละพี่น้องนะครับเฮ็ดจังไดทุนหน่อย บ่ทุนหลายคือเพิ่นเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนะครับจากเล็กไปใหญ่จากใหญ่ไปเล็กนี่ล่ะแน่ตู้กลางก็ยังสาม
เอาลงไปข้างหลังประตูนึง
เอาติโอ้ติว่ามันหายติ โอ้นี่เด้ ตู้กลางก็มี4นะครับตู้เบียดก็มี4ชุดหน่อยของเพิ่น นะครับ คอยเฮ็ดคอยสร้างไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่กับบ้านกับซอง นะครับ จารย์หลอยกำลังสั่งป้ายสิเฮ็ดเป็นป้ายงานเอาไว้รับงานนะครับพี่น้องใส่เบอร์โทรเบอร์หยังไว้เฮ็ดคือจัง
ว่าได้เฮ็ดเสือบ่
สำนักงานนี่ล่ะเสือเฮ็ดบ่ทัน ยกเลิกแล้วเถื่อเฮ็ดบ่ทันดอกเสียดายอยู่ว่าสิเฮ็ดเป็นของที่ระลึกให้พี่ให้น้อง
บ่สั่งไว้โลดเอาไว้งานหนาเขาก็ไปแจกกัน
บอกว่าสิเฮ็ดเสือวันเกิดนี่ล่ะ ก็เลยว่าโอ้ยมันบ่ทันก็สร้างมันเถาะสนุกพี่น้องเพิ่นเข้าใจอยู่ดอก ซึ่งมันยากงานกลุ่มเขาใหญ่นำเทิงยากอีหยังแน่หลายๆเสือทีมบ่
เฮ็ดเสือทีมนะลูกพี่ แม่นแม่น
เสือทีมเฮาจังเฮ็ดนี่คือจังเสือรถแห่ของจานนุ่มเพิ่นนี่
แม่น
เนี่ยเสือรถแห่นี่เขาท่า
เสือทีมกันร้อยแล้วลูกมินิน้อยๆเฮาใส่ข้างหลัง สู่เวทีน่ะ
เอาเดี๋ยวหาทุนก่อน <laughs> หาทุนหาความก่อนตอนนี้จกกระเป๋าหลายแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ละงาน งานไล่สดแต่ละงานก็จกกระเป๋าหลายแต่ว่ากับพี่น้องเพิ่นก็ซอยเหลือเข้ามาอยู่ นะครับแต่ว่าเฮาก็จกทุนใส่น้ำแน่นะครับเป็นจังได๋ล่ะจะเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับพอให้พี่น้องติดตามนะครับกลุ่มศิลปินเล็กๆแห่งอำเภอเขมราฐ
โอ้แต่ว่า มีแก้วโตมันขึ้นในเด็กการนี่เด้
บ่โอ้ มิกตัวนี้เนาะ โอเคอยู่ซั่นนะ ใส่คือว่ากันไก่พากันกินไปกันไก่อ่ะ
มันอิ่มเบิดแล้วนะเดี๋ยวนี้มัน
โอ้ บ่เอิ้นอ้ายซ้ายเลยว่ากันไก่บ่ยามดอกขาดจังเอิ้นมาจ่ายเงินตัวสู้ในแนวใดวะ ลูกน้องนี่วะ
เอ้าลูกพี่วะเราไปกินแล้วมันดื้อเราแล้วกูน่าว่าแต่มาหวานกว่าก็ไปซื้อแล้วเนี่ย
มันบ่ฮักแพงลูกพี่เลยวะ โอ้พากันกันไก่กินเบิดเลย
แม่น
บัดยามกินบ่เอิ้นเว้ยโอ้ลูกน้องแนวใดวะ
กินอยู่บ่ซั่นย่างๆอยู่เด้
ทีม บ่อ้ายเว้าซื่อๆทีมงานคอนวอยนะครับ ใครอยู่ดอกหมองเฮ็ดก็บ่ไกลเนาะ บ้านนี่บ่ใกล้ๆนี่บ่
แม่นแม่นปลาคา
เอา บอกข่าวพี่ข่าวน้องน้ำครับวันที่10 กุมภาพันธ์นะครับวันเกิดจารย์ร้อยเด้อนะครับ เมตตากรุณาจารย์ร้อยแน่นะครับพี่น้อง ว่าวันที่10 กุมภาพันธ์ใส่ทุนใส่ห้อมกะถึงหลายอันหลายแนวนั่นละนะครับ เพราะอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็น EP ที่3นะครับ แดนเซอร์ก็เอามา8คนนะครับทีมงาน รถแห่อาจารย์หนุ่มเพิ่นก็มาซอยอีกคือเก่านะครับเป็น EP นี่ก็ EP พิเศษนะครับนั่นก็คือ EP Happy Birthday อาจารย์หลอยนะครับขอบคุณแฟนคลับ FC ทั้งเพจใหม่นำ นะครับพี่น้องที่เข้าเพจเก่าบ่เห็นก็เข้ามาเพจใหม่นะครับพอได้เบิ่งกัน นะครับวันที่10 กุมภาพันธ์แล้ว10 กุมภาพันธ์แล้วงานใหญ่อีกโดนเติบอยู่พี่น้องเพื่อสิได้เฮ็ดอีกนะครับเพราะว่าสิรอเบิ่งเพจเก่านำเทื่อเขากู้ขึ้นได้นะครับอาจสิเป็นเดือนพุ่นละ เพื่อสิได้พ้อกันอีกสำหรับ EP หน้านะครับจังไดก็ EP วันที่10นี่ละ10กุมภาเนี่ยก็ อาจสิเป็น EP นี่แล้วก็สิอาจห่างอีกโดนครับพี่น้องบัดนี้ นะครับเพราะว่าทุนทรัพย์มันต้องใช้ทุนทรัพย์นะครับเฮ็ดแต่ละ EP เนาะพี่น้องเนาะจกกระเป๋าหลายซั่นเด้ <laughs> แต่ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เฮานี่ล่ะนะครับเบิ่งแย่งกันให้กำลังใจนะครับสำหรับวันเกิดจารย์หลอยวันที่10ก็สิเฮ็ด ไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่ง คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะ นะครับ แต่ว่าคันมีทุนมีห้อมอีกก็จังสิจัดอีกเป็น EP ที่4นะครับเพราะว่า2 EP ที่ผ่านมานี่ก็ โอ้เบิดหลายเติบอยู่ได้พี่น้อง แต่ก็ธรรมดาเลยอยากโฆษณาเจ้าของนำ <laughs> อยากให้พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็ พอได้จ้างงานจ้างการนะครับ จัดไป นะครับตอนนี้ก็สร้างป้ายสร้างหยังสิมาติดหน้าถนนใหญ่ นะครับติดหมองร้านค้าหน้าวัดนั่นแหละให้พี่น้องเห็น นะครับเทื่อพี่น้องทั้งพี่เพิ่นเห็นก็โอ้ป้ายจันลอยตัวนี่พอได้จอดกดเบอร์โทร นะครับ โอ้ลำมันหลายเนาะทั้งนี้เนาะ สิไปปลูกไสนี่คือโพดแท้เนี่ย ต้นมันสำปะหลังพี่น้องเป็นลำมัน นะครับจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ปลูกมันตัวนี้ พูดนะ โอ้ย คัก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 เขาท่าไว้บ้าน เล็กซาวเลย เล็กซาวออดิโอเล็กซาวรถแห่เล็กซาวเครื่องเสียง พอดีละเฮา ไปน้ำกันนี่ละ
แม่นแม่น
จวดจาดพี่น้องมีงานมีการกับทักทายเขามานะครับบ้านใกล้เลื่อนเคียงเลาะๆนี่นะครับ บ่ไกลบ่ไกลเนี่ยครับไปได้เบิดนะครับพี่น้อง พอได้เฮ็ด เล็กๆน้อยๆอยู่นำบ้านพอมีรายได้นะครับ คันมีทุนมีห้อมก็เฮ็ดเป็น EP ที่4ที่5ไปแต่ว่า EP หน้านี่ EP วันเกิดนะครับ ก็คืออยากให้พี่น้องมาติดตามทางเพจนำนั่นละนะครับสร้างเพจใหม่ นะครับ เพื่อเดือนหน้า กู้เพจเก่าได้ก็จังว่ากันนะครับเพราะว่าเพจเก่านี่พี่น้องติดตามหลายเพจใหม่บ่ทันได้มีคนติดตามหลายพี่น้องครับก็ฝากกำลังแรงใจพี่น้องนี่ละนะครับ วันเกิดจารย์หลอยผู้ใด อยากซอยสนับสนุนหรือว่าอยากผูกแขนก็เรียนเชิญนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจารย์หลอยก็สิลงโปสเตอร์ให้เบิ่งทาง YouTube นะครับ ห้องชุมชนหรือว่าสิลงทั้งเพจทั้งเฟซอยู่นะครับเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดโปสเตอร์อยู่นะครับสำหรับงานวันที่10ไลฟ์สด EP 3 EP พิเศษ Happy Birthday จารย์หลอยนะครับจังไดก็จังถ้ากดติดตามนะครับพี่น้อง เพื่อสิฮอดมื้อก็อีก 4-5 มื้ออยู่โอ้ 3-4 มื้ออยู่นะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่6 7 8 9 10อีก4มื้อนะครับพี่น้องนะ เพิ่มเติมกันเข้ามานะครับพี่น้อง นะครับอ่ะขอบคุณแฟนคลับ FC เด้อนะครับที่เข้ามาเบิ่ง YouTube แล้วก็ไปกดติดตามทางเพจ นะครับเพจหลอยมิวสิกวาไรตี้หรือว่า Facebook หลอยวันแมนโชว์ นะครับผู้ลางคนก็ว่าหาบ่เห็นมันหายากอยู่พี่น้องตั้งแต่อยู่กับบ้านนี่เขาเจ้าอยากมาขอเป็นหมู่ในเพจจารย์หลอยก็เอาเครื่องจารย์หลอยขอเป็นหมู่นำเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นกดเข้าหาบ่ค่อยเห็นพี่น้อง ซึ่งมันเป็นเพจใหม่แล้วก็เฟซใหม่มันก็เลยหายากแน่ นะครับพี่น้องครับ เอาสิไปย่ามไหนเนี่ย เอารถเด้อจัดการรถ
สร้างเขาโทรมาครับ
เออเอาเงินไหนแล้วพากันไปเฮ็ดเอารถบัดนี่จวดจาดฟาดบึ้มตัวเฮาดอกลำโพงเบสขาด นะครับก็เลยสิไปเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาคลิปนี้ก็คือสิเอาซ้ำนี่ละพี่น้องฝากแฟนคลับ FC นั่นละนะครับวันที่10 กุมภา นะครับใกล้สิฮอดแล้วอีก4มื้อนะครับให้พี่น้อง มากดติดตามเพจไว้นะครับ พอได้เบิ่งได้แย่งกัน นะครับขอบพระคุณแฟนคลับ FC ทั้งไกลทั้งไกลทั้งเมืองนอกเมืองหน้าทั้งกรุงเทพกรุงไทย ทั้งชลบุรีทั้งระยองนะครับสุขุสุคนนั่นละที่เบิ่งแย่งจันร้อยนะครับก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่บ่ถิ่มบ่ป๋ากันนะครับถึงสิเพจเก่าไปแล้วเพจใหม่มากก็ให้พี่น้องมาติดตามคือเก่านะครับอ้าวคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเอาสำนีละครับสวัสดียามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย